ช่วง Happy Money Time สนับสนุนโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม
วันนี้ตามสัญญาค่ะ ว่าเราจะมาต่อเนื่อง ถ้าเราอยากจะหาช่องทางที่ทำให้เงินในกระเป๋าของเราออกไปลงทุนนั้น งอกเงย มากที่สุดเท่าที่รู้สึกเราอยากจะได้มัน วันนี้พี่วศินวัฒนวรกิจคุณ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจกองทุนรวม บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม บัวหลวงจำกัด จะมาให้คำตอบกับเราทำอย่างไร สวัสดีค่ะพี่วศินจ้า
สวัสดีครับพี่หลีครับ
ทำยังไงดีนะครับให้เงินงอกเงย
ใช่ ใช่
ก็ทุกคนลงทุนก็อยากให้เงินงอกนะครับ
แน่นอนค่ะ
โดยหลักการเวลาลงทุนแล้วเงินก็ควรจะงอกนะครับถ้าเกิดความเสี่ยงก็คือมันไม่เป็นอย่างที่คิด
ค่ะ
แต่ว่าการลงทุนแต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันก็งอกไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
บางทีก็งอกเร็วบางทีก็งอกช้ายกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าลงในตราสารหนี้อย่างเช่นพันธบัตรอันนี้งอกเร็วกว่าเงินฝากแต่ว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องลงทุนมันยาวหน่อยนะไอการลงทุนแต่ละประเภทเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนักลงทุนสามารถลงทุนเองได้
อืม
แต่ว่าก็อาจจะลงทุนผ่านกองทุนรวมได้
อืม
เมื่อกี้ผมพูดถึงพันธบัตร
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะลงทุนพันธบัตรเองโดยตรงนะครับอาจจะต้องใช้เงินหลายสิบล้านนะครับเพื่อไปซื้อพันธบัตรก็มีทางเลือกนะครับก็สามารถลงทุนผ่านกองทุนรวมที่ลงทุนในพันธบัตรได้มันก็จะงอกคล้ายๆกับที่เราลงทุนในพันธบัตร
อืม ค่ะ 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 อืม ทำอย่างไรที่เขาจะเอาไปอยู่กองทุนรวม
วิธีการอย่างนี้ต้องบอกว่า คนเนี่ยลงทุนในกองทุนรวมเยอะมาก ถ้ามีความสนใจนะครับผมแนะนำงี้นะครับลองไปธนาคารนะครับ
ค่ะ
ที่ใกล้บ้านท่านนะครับลองพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดู
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่แนะนำผู้ลงทุนนะครับพวกนี้เขาจะมีความรู้เขาจะแนะนำท่านเลยว่าครับว่ากองทุนตอนนี้มีอะไรบ้างมันมีดีมีเสียไงท่านอาจจะลังเลหรือไม่แน่ใจคำแนะนำผมคืออาจจะเริ่มต้นอย่างง่ายๆก่อนนะครับการเริ่มต้นอย่างง่ายๆเนี่ยท่านอาจจะเริ่มต้นจากการขยับเงินฝากของท่านนะครับมาลงทุนในกองทุนตราสารหนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ต้องมีตังค์เยอะไหม
ไม่จำเป็นปัจ
เท่าไหร่
จุบันนี้นะครับหลายๆกองทุนเนี่ยเงินแค่1,000 บาทเนี่ยก็เริ่ม
อ่าฮะ
ลงทุนในกองทุนรวมได้ละนะครับแล้วท่านก็ลองดูนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าสิ่งที่ท่านลงทุนเปรียบเทียบกับการฝากเงินแล้วเนี่ยมันดีกว่าไหม
อืม
ถ้าเกิดมันดีกว่าท่านมั่นใจมากขึ้นก็เพิ่มก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ให้ประโยชน์ได้ครับ
เป็นไงคะวันนี้ฟังจากพี่วศินแล้ว มั่นใจมากขึ้นเลยว่ามีหลากหลายทางให้เลือก
ครับ
อย่าลืมค่ะ ทุกแผน ทุกเป้าหมายชีวิต คิดด้วยกองทุนรวม ขอบคุณมากๆค่ะพี่วศินค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Happy Life กับคุณ